สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการพุทธแบบเซน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศ วันนี้ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟัง อีกครั้งหนึ่งในรายการพุทธแบบเซน ซึ่งพุทธแบบเซนที่ผมได้ พูดมาแล้วเป็นตอนๆนะครับ สองสามตอนที่ผ่านมา ก็ว่าด้วย วิถีแห่งหลักธรรมคำสอนเซนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นวันนี้ก็เป็นตอนที่สามนะครับพูดมาแล้วสองตอนนะครับ วันนี้ก็ จะได้พูด ถึงประวัตินะครับ ความเป็นมานะครับ ของพุทธศาสนานิกายทยานะหรือชาหรือพุทธศาสนานิกายเซน ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนับพันปีนะครับ เริ่มต้นจาก จะเจริญเติบโตควบคู่กับพุทธศาสนาเถรวาทนะครับ แต่พุทธศาสนานี้เริ่มต้นจาก พัฒนามาจากหรือเริ่มต้นมาจากดินอินเดียนะครับประเทศอินเดียยุคโบราณนะครับ เป็นการสืบทอด ตำแหน่ง เรียกว่าตำแหน่งสังฆปรินายก นับตั้งแต่ พระมหากัสสปะที่ได้รับมอบหมายจากพระพุทธเจ้านะครับ ให้เป็นผู้ถ่ายทอดธรรมโดยไม่ต้องอาศัยภาษาและถ้อยคำนะครับ เเป็นต้นมา หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วก็มีการสืบสายต่อมา ตามลำดับนะครับ ได้มีสังฆนายก ทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์นะครับ องค์ที่หนึ่งก็คือพระมหากัสสปะ องค์ที่สองก็คือพระอานนท์นะครับ แล้วก็ แต่เป็นเรื่องที่น่า แปลกประหลาดอยู่ว่าพุทธศาสนานิกายนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นนิกายมหายานแต่แท้จริงแล้วเซนกับมหายาน ไม่ได้เป็นนิกายเดียวกันนะครับซึ่งจะได้พูดถึง ในโอกาสต่อไปนะครับ นิพุทธศาสนานิกายฌานหรือหรือทยานะหรือเซนนี้ ตามพุทธประวัติ ของนิกายนี้ ปรากฏว่าไม่ได้เจริญรุ่งเรืองในประเทศอินเดียแต่ว่ากลับมาเจริญรุ่งเรืองในประเทศจีนนะครับในพุทธศตวรรษที่หกและเจ็ดนะครับ และต่อมาก็ได้ ได้ไปเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอ่อ กล่าวขานกันว่าพุทธศาสนานิกายชาหรือเซนเนี่ยนะ ในประเทศจีนเนี่ยคือการผสมผสานกับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาฝ่ายมหายานจากอินเดียและหลักธรรมคำสอน หรือหลักปรัชญาของลัทธิเต๋าของจอมปราชญ์เหลาจื้อนะครับ จนกลายเป็นพุทธศาสนาที่มีเอกลักษณ์ใหม่ของจีนที่เรียกว่าอาเอก อัตลักษณ์ใหม่ของจีนที่เรียกว่าอัตลักษณ์แบบฉานหรือแบบเซนนะครับ อืม แล้วก็พุทธศาสนานี้ เมื่อเมื่อแผ่ ขยายไปสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้ชาวญี่ปุ่นก็รู้จัก พุทธศาสนานิกายใหม่ ที่แผ่เข้าไปเนี่ยโดยเรียกชื่อ เสียใหม่ว่าเซนนะครับ จากนั้นเซนก็ได้ขจรกระจายไปในหลายประเทศในแถบเอเชีย ตลอดถึงประเทศในตะวันตกในอย่างอเมริกาอีกด้วยนะครับ แล้วก็ เ เมื่อกล่าวถึงการกำเนิดของพุทธศาสนานะครับ นิกายทยานะชาหรือเซนในประเทศจีนนั้น ผมก็อยากจะขอ อนุญาตนำมาบทความนะครับเรื่องเซนคืออะไร ของศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์เคยสอนหนังสือของผมนะครับ ที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โดย ท่านอาจารย์จำนงทองประเสริฐท่านได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ว่าเซนกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตนะครับ ต่ออาจารย์จำนงทองประเสริฐนะครับ กล่าวถึงพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนในประเทศจีนและก็ญี่ปุ่นนะครับที่ท่านเขียนไว้นะครับในหนังสือดังกล่าวนะครับ คือท่านบอกว่า นิกายทยานะหรือชาหรือเซนนั้นเป็นผลิตผลอย่างหนึ่งแห่งจิตใจของชาวจีนนะครับหลังจากที่ชาวจีนรับเอาความคิดของอินเดีย ซึ่งได้ถูกนำเข้ามาสู่เมืองจีนในสมัยพุทธศตวรรษที่หก ในฐานะที่เป็นสื่อกลางแห่งคำสอนของพุทธศาสนานะครับ กล่าวสำหรับโฉมหน้าแห่งพุทธศาสนาในรูปนิกายดังกล่าวที่เข้ามาสู่ประเทศจีนนั้น ปรากฏว่าประชาชนแห่งอาณาจักรกลาง ไม่อยากจะต้อนรับขับสู้นักนะครับ เช่นการประกาศสนับสนุนการดำรงชีวิตแบบอนาคาริก คือแบบผู้ไม่อยู่ครองเรือนนะครับ และประพฤติปฏิบัติตนเพื่อความพ้นทุกข์ตามแนวโลกุตตรธรรม นั่นก็คือการนำชีวิตออกไปนอกแนวโลกียวิสัย หรือแนวที่ออกไปในทางให้พ้นโลกและการปฏิเสธชีวิตแบบชาวโลกซึ่งในกาลต่อมากลายเป็นปรัชญาอันลึกซึ้ง ของพระพุทธศาสนานะครับนอกจากนี้ กล่าวขานกันว่าผู้บรรลุธรรมต้องมีสติปัญญาหรือมีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเพื่อความเข้าใจในวิ ชีวิถีชีวิตของตนอย่างถ่องแท้ด้วยตนเองนะครับ การประกาศพุทธศาสนาด้วยปรัชญาโลกุตธรรมและการให้เหตุผลแบบ วาทวิจารณ์อันสุขุมคัมภีรภาพการวิเคราะห์และการตรึกตรองที่หลักแหลมผิดปกติธรรมดาของพระพุทธศาสนานิกายชยานะหรือชาหรือเซนนั้น ส่งผลให้นักปราชญ์ชาวจีนโดยเฉพาะพวกที่นับถือลัทธิเต๋าตื่นเต้นมาก ถ้าหากเปรียบเทียบ ประชาชนชาวจีนกับประชาชนชาวอินเดียแล้ว ปรากฏว่าชาวอินเดียส่วนใหญ่ไม่ได้มีจิตใจหมกมุ่นในทางปรัชญาเลย ชาวจีนเป็นผู้ทำงานทำการอย่างขยันขันแข็งและอุทิศตนให้แก่ภารกิจแบบโลกียวิสัยมากกว่าชาวอินเดีย นั่นก็คือชาวจีนเป็นผู้ที่ติดอยู่กับวิถีแห่งโลกียสุข ชาวจีนไม่ใช่ เป็นนักจิตนิยมเพ้อฝันแบบโหราจารย์ที่ชอบแหนดูดวงดาวอย่างชาวอินเดีย แม้ว่าในขณะที่จิตของชาวจีนถูกวิธีการแบบ อินเดียมาเร้าอย่างลึกซึ้งก็ตามทว่าจิตใจของชาวจีนก็ไม่เคยสูญเสียความผูกพันกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่เป็นจำนวนมากมายนะครับ ชาวจีนจึงปฏิบัติธรรมโดย ไม่ทอดทิ้ง วิถีชีวิตประจำวันของเขา เฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนเชื่อว่าการเดินนั่งนอนและการประกอบอาชีพการงานตามปกติก็คือการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันนะครับ ชีวิตทาง ภาคภารกิจ หรือการปฏิบัติภารกิจในแต่ละวันของชาวจีนมีความผิดแผกนะครับ แตกต่างกับชาวอินเดีย ก่อให้เกิดเป็น ก่อให้เกิดการเปลี่ยนมรรค ก่อให้ก่อให้เกิดเป็น ก่อให้เกิดมรรควิธีนะครับ ก่อให้ ให้เกิด มรรควิธี คำสอนพระพุทธศาสนาแบบอินเดียกลายมาเป็นแบบ จีนนะครับ หรือ หรือที่ ภายหลังเรียกว่า พุทธศาสนานิกายเซนแบบจีนนะครับ สิ่งหนึ่งในบรรดาสิ่งแรกๆที่พุทธศาสนานิกายทยานะหรือชาหรือเซนทำสำเร็จในประเทศจีนดังเช่นชาวพุทธนิกายนี้ ในจีนสามารถรวบรวม พลังต่างๆได้ จนมีความเข้มแข็งพอที่จะยืนอยู่ได้ด้วยลำพังตนเองก็คือการสถาปนา การประพฤติพรหมจรรย์เป็นแบบพิเศษ ที่ผิดแผกไปจาก ประพฤติพรหมจรรย์ของภิกษุสงฆ์ในอินเดียยุคอดีตมากทีเดียว ทั้งนี้วัดพุทธศาสนานี้ในประเทศจีนกลายเป็นองค์กรหนึ่ง ที่ปกครองตนเองที่แบ่งออกเป็นแผนกต่างๆแต่ละแผนก มีสำนักงานของตนเอง ในอันที่จะทำงานรับใช้ประเทศชาชนซึ่งเป็นความคิดตกทอดให้ชาวจีนมันเกิดความตระหนักถึงระบอบการเมืองการปกครองในกาลต่อมาอีกด้วย ลักษณะที่น่าสังเกตของสถาบันพุทธศาสนาแบบใหม่ คือพุทธศาสนานิกายชยานะชาหรือเซนนี้ ก็คือ หลักแห่งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบในฐานะ ที่บรรดา ทั้งนี้ ขอย้ำนะครับ วัดพุทธศาสนิวัดพุทธศาสนานิกายนี้ในประเทศจีน กลายเป็นองค์การปกครองตนเองที่แบ่งออกเป็นแผนกต่างๆ แต่ละแผนกก็มีสำนักงานของตนเองในอันที่จะทำงานรับใช้ประชาชนซึ่งเป็นความคิดตกผลึกทอดให้ชาวจีนเกิดการกระทับตระหนักถึงระบอบการเมืองการปกครองในกาลต่อมาอีกด้วยลักษณะที่น่าสังเกตของสถาบันพุทธศาสนาแบบใหม่คือพุทธศาสนานิกายชยานะหรือชาหรือเซนนี้ ก็คือหลักการแห่งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบในขณะที่บรรดาพระเถรานุเถระทั้งหลาย ได้รับการเคารพนับถือตามปกติธรรมดานั้น ปรากฏว่าสมาชิกทั้งปวงต่างก็สารวน อยู่กับ งานที่ต้องใช้กำลังเช่นการรวบรวมเชื้อเพลิงการทำไร่ไถนาการเก็บใบชาในกรณีนี้เองครูบาอาจารย์ก็เข้าไปร่วมมือด้วยทำหรือทำด้วย และพร้อมกับทำงานร่วมกับเพื่อนสหธรรมิกนั้น อาจารย์ก็จะจะแนะนำ บรรดา สานุศิษย์ทั้งหลายให้เข้าใจพุทธศาสนา นิกายเซน หรือนิกายทยานะ อย่างถูกต้องพร้อมกับร่วมใช้แรงงานร่วมกัน วิถีชีวิตดังกล่าวนี้ทำให้การถือพรหมพรตพรหมจรรย์ แบบชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนแตกต่างไปจากคณะสงฆ์ฝ่ายเถรวาทในอินเดียมากทีเดียวภิกษุสงฆ์นิกายนี้ในประเทศจีนไม่เพียงแต่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้น หากยังปรารถนาจะนำพาตัวเองสู้วิถีสู่วิถีชีวิตภาคปฏิบัติทุกแบบอีกด้วยนะครับ ในด้านอภิปรัชญานั้นปรากฏว่าชาวพุทธ พุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซน ในจีน ได้ดูดกลืน เอาคำสอนลัทธิเต๋า ที่ถูกพุทธศาสนาเปลี่ยนแปลง แก้ไขแล้วไว้ด้วยแต่ในการดำเนินชีวิตภาคปฏิบัติแล้ว พุทธศาสนาชาวพุทธนิกายนี้ไม่คำนึงถึงลัทธิคำสอนที่จะให้สละโลกแบบเต๋า ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ส่งผลให้ชาวพุทธนิกายนี้ไม่ได้เหินห่างจาก การดำเนินชีวิตของตนซึ่งแตกต่างจากชาวอินเดียที่เน้นจิตนิยมแบบมีพระเจ้าและแยกตนเองออกจากสังคมหรือชุมชนไปสู่ความวิเวกหรือความสงบในป่าเขา ตัวอย่างการสนทนาการตอบคำถามเมื่ออาจารย์นิกายนี้ ถูกถามเรื่องชีวิตในภาคหน้าท่านจะไม่รีรอที่จะตอบว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นลาหรือม้า และทำงานเพื่อชาวบ้านเถิดหรืออาจจะตอบว่าขอให้ข้าพเจ้าตายเสียก่อนจึงจะสามารถที่จะบอกได้ว่าชีวิตภายภาคหน้าเป็นอย่างไร อีกด้านหนึ่งพุทธศาสนานิกายทชานหรือทยานะ มีความแตกต่างจากชาวพุทธนิกายเถรวาทก็คือการตีความคำสอนตลอดถึง การประพฤติพรหมจรรย์ก็มีความแตกต่าง จากมรรควิธีเดิมๆกล่าวถึงที่สุดแล้วมรรควิธีปฏิบัติแบบนิกายทยานะหรือฌานหรือเซน ทั้งที่เป็นชาวจีนและชาวญี่ปุ่นมีความผิดแปลกแตกต่างจากการปฏิบัติของชาวพุทธทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น แบบแบบพุทธใดๆหรือแบบพุทธประเทศใด ทั้งนี้ ทั้งนี้ไม่ว่ามรรควิธีปฏิบัติ ตามคำสอนของใครก็ตามชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนก็ไม่ใส่ใจนำมาปฏิบัติเนื่องเพราะการปฏิบัติแบบนิกายนี้นั้นเป็นการปฏิบัติที่มีเอกลักษณ์จำเพาะดังเช่น ปรากฏว่าชาวพุทธศาสนานิกายนี้ในยุคโบราณมิได้สารวน เฉพาะในการปฏิบัติศาสนกิจตามแบบเถรวาทเช่นการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์การดำเนินชีวิตด้วยมรรควิธีต่างๆเป็นต้น นั่นเป็นเพราะชาวพุทธนิกายเซนหรือทยานะหรือฌานไม่มี คนใดเป็นทุกข์เป็นสุขจึงไม่ต้องปฏิบัติให้หลุดพ้นจากทุกข์ ไม่มีการสวดมนต์ภาวนา ไม่มีการล้างบาปไม่มีการประกอบกิจการกุศลใดๆทั้งนี้ ทั้งมิใช่หมกมุ่นอยู่กับ การอ่านตำรา การอ่านตำราหรือการท่องพระสูตรและคัมภีร์ ไม่สนใจอธิอภิปรายถกเถียง ปัญหาธรรม เฉพาะอย่างยิ่ง ชาวพุทธเซนในจีนจะไม่เน้นศึกษาธรรมะกับครูบาอาจารย์ทั้งแบบตัวต่อตัวหรือแบบกลุ่มเลยประการสำคัญก็คือ พุทธศาสนานิกายนี้ปรากฏว่าปฏิเสธการปฏิบัติทุกวิถีทางและปฏิเสธความคิดปรุงแต่งและคำพูดเพ้อเจ้อนั่นเป็นเพราะทุกความคิดปรุงแต่งทุกถ้อยคำที่พูดออกมาล้วนแต่ไม่ใช่อะไรไม่เป็นอะไร เมื่อลูกศิษย์เมื่อถูกศิษย์ถามปัญหาหรือเรื่องราวใดๆอาจารย์ก็ปฏิเสธ คำถามนะครับ คำถาม และปฏิเสธที่จะตอบหรืออธิบายแก่ผู้ใดเฉพาะอย่างยิ่งในการอธิบาย หรือสอนธรรมแก่ศิษย์นั้นบางครั้งอาจารย์จะใช้วิธีตะโกนตะคอกทุบตีเพื่อให้ศิษย์มองเห็นความคิดปรุงแต่งของตนอย่างกระจ่างแจ้ง ขอย้ำว่าในทางด้านสิ่งที่ชาวพุทธแบบเซนกระทำหรือปฏิบัติในชีวิตประจำวันนอกจากการเข้าร่วมในการทำงานต่างๆและเป็นการกระทำกิจอย่างไม่กลัวความยากลำบากแล้วสาวกของเซนก็ไม่สนใจอย่างยิ่ง อย่างเพียงพอ ฉะนั้นปริศนาธรรมหรือโกอานที่อาจารย์ให้ศิษย์พิจารณานะครับ ตรึกตรองอย่าง ลึกซึ้งก็มิอาจเข้าใจได้ด้วยความคิดปรุงแต่ง ซึ่งเมื่อศิษย์ไม่เข้าใจคำพูดของอาจารย์ ก็ถามปัญหาและคอยฟังคำตอบแต่คำตอบก็เป็นแบบประหลาดประหลาด เฉพาะอย่างยิ่งทุกคำตอบและทุกคำถามล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งของอาจารย์ ด้วยคำพูดที่ว่าใช่ไม่ใช่มีไม่มี ไม่เป็นสิ่งใดนะครับ นั่นเป็นเพราะอาจารย์ไม่ปรารถนาให้ศิษย์บังเกิดความเข้าใจต่อถ้อยคำและหรือคำพูดเพราะอาจารย์มีความรู้กระจ่างแจ้งว่าคำพูดและคำถามล้วน ครับ เหนืออื่นใด อาจารย์นิกายนี้รู้แล้วว่าคำพูดเป็นเพียงวาจาไม่อาจทำให้ใครบังเกิดปรีชาญาณหรืออย่างรู้หรือตรัสรู้อะไรได้ผู้ที่มุ่งหวังให้จิตหลุดพ้นสู่พุทธภาวะหรือเข้าสู่พระนิพพานตามหลักของพุทธนิกายนี้ ก็ต้องปฏิบัติธรรมคือทำซาเซนหรือเพ่งพิจารณาโกอานหรือกงอันหรือปริศนาธรรมนะครับด้วยตนเองไม่มีใครช่วยใครได้เพราะเป็นภาวะที่รู้ได้เฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้น ความจริงแล้วหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนมีบางประการก็ตรงกับคำสอนของพุทธศาสนาเถรวาทเช่นผู้ต้องการหลุดพ้นต้องเรียนรู้หรือต้องปฏิบัติด้วยตนเองครูบาอาจารย์เป็นแต่เพียงพี่เลี้ยงคอยแนะนำหรือบอกกล่าวเพียงเล็กน้อยแก่ผู้เป็นศิษย์กล่าวสำหรับพุทธศาสนาเถรวาทแล้วมุ่งหวังที่จะให้พุทธวาสี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเล่าเรียนหรือศึกษาจากพระไตรปิฎกที่เรียกว่าปริ ปริยัติธรรม และศึกษาต้องควบคู่กับการปฏิบัติธรรมด้วยเพื่อบรรลุมรรคผล ที่เรียกว่าปฏิเวธธรรม ครับ <coughs> หรือต้องปฏิบัติด้วยตนเองครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้พี่เลี้ยงคอยแนะนำหรือบอกกล่าวเพียงเล็กน้อยแก่ผู้เป็นศิษย์กล่าวสำหรับพุทธศาสนาเถรวาทแล้วมุ่งหวังที่จะให้พุทธวาสีคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเล่าเรียนหรือศึกษาจากพระไตรปิฎกที่เรียกว่าปริยัติธรรมและการศึกษาต้องควบคู่กับการปฏิบัติธรรมด้วย เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานที่เรียกว่าปฏิเวทธรรม ส่วนพุทธศาสนานิกายทยานะหรือฌานหรือเซนนั้น ผู้หวังจะบรรลุธรรมหรือต้องการหลุดพ้นจากสิ่งร้อยลัดไม่ต้องศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นนั่นเป็นเพราะไม่มีธรรมใดที่ต้องรู้และต้องบรรลุอีกทั้งผู้บรรลุและผู้ไม่บรรลุก็ไม่มี นั่นเป็นเพราะชาวพุทธนิกายนี้เห็นว่าตัวหนังสือคำพูดหรือ การปฏิบัติใดๆก็มิอาจทำให้ใครหลุดพ้นได้เพราะธรรมแบบเซนเป็นธรรมที่อยู่เหนือเหตุผลอีกทั้งอยู่เหนือคำสอนตลอดจนเหนือทฤษฎีและพระสูตรต่างๆอีกด้วย ครับ นั่นเป็นเพราะ ชาวพุทธนิกายนี้เห็นว่าตัวหนังสือคำพูดหรือการปฏิบัติ ก็อาจก็ไม่อาจทำให้ใครหลุดพ้นได้เพราะธรรมแบบเซน นะครับเป็นธรรมที่อยู่เหนือเหตุนอกผล นะครับอีกทั้งอยู่เหนือคำสอนตลอดถึงเหนือทฤษฎีหรือพระสูตร และคัมภีร์ใดๆกล่าวสำหรับพุทธศาสนานิกายนี้ ปรากฏว่าประเทศในประเทศจีนนั้น เริ่มต้นและบุกเบิกโดยพระโพธิธรรมหรือที่คนจีนรู้จักในนามว่าพระ ตักม้อพระอาจารย์ตักม้อปรมาจารย์ตักม้อ ที่ไม่ที่มาจากคำว่าพระนะโมนะโมตัสสะนี่นะพระนะโม นะครับแต่เสียงเพี้ยนเป็นตักม้อ จากมโนเนี่ย พระมโนมโน ครับ เพี้ยนไปเป็นพระตักม้อนะครับ จากนะโมเป็นตักม้อนะครับ ซึ่ง ท่านพระโพธิธรรมนี้เป็นสังฆนายกองค์ที่ยี่สิบแปดของอินเดียและเป็นสังฆนายกองค์ที่หนึ่งของจีนท่านคือผู้มีอิทธิพลและมีบทบาทสำคัญยิ่งแก่พุทธศาสนา ในฐานะที่ได้จัดตั้ง และวางหลักพุทธศาสนิกายชาหรือเซนในประเทศจีนพระโพธิธรรมคือผู้ที่เริ่มต้นและบุกเบิก และวางรากฐานพุทธศาสนานิกาย ในประเทศจีนด้วยการประกาศหลักธรรมคำสอนแนวใหม่คือคำสอนที่ไม่ต้องอิงอาศัยพระสูตรและคัมภีร์ใดๆเป็นสภาวะการ และในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอน ก็นอกใช้นอกคัมภีร์นอกพระสูตรไม่ติดยึดอยู่กับถ้อยคำและอักตัวอักษรใดๆ เฉพาะอย่างยิ่ง เป็นหลักธรรม คำสอนที่ชี้ตรงไปที่จิตตามมรรควิธีจากจิตสู่จิตกระทั่งสามารถประจักษ์แจ้งต่อสภาวะธรรมชาติเดิมแท้ของจิตว่าจิตของมนุษย์และสัตว์โลกล้วนมีสภาวะหรือพุทธภาวะ อยู่แล้ว ทั้งนี้การเข้าถึงหรือบรรลุ พุทธภาวะแห่งจิตนั้นเพียงประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติแห่งตัวตนว่าปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตน นะครับนี่คือหลักการสำคัญ อันเป็นหลักธรรมคำสอนที่อาจจะถือว่าเป็นบทสรุปของชาวพุทธนิกายทยานะชาญหรือเซนในประเทศจีนซึ่งในการบรรลุธรรมแบบพุทธศาสนานิกายนี้นั้นคือใช้มรรควิธีลัดสั้นด้วยการชี้ตรงไปที่จิตเดิมแท้ซึ่งก็คือการปลุก จิตให้ตื่นรู้ต่อจิตเดิมแท้และเข้าถึงพุทธภาวะโดยการเพ่งมองดูธรรมชาติ แห่งตัวตนว่าปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตนนะครับ โดยสรุปแล้วก็คือ ในช่วงเวลาที่พระพุทธธรรมนำพุทธศาสนานิกายนี้ นิกายทยานะนะครับเข้าไปใน ประเทศจีน นะครับในพุทธศาสนานั้นปรากฏว่าเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนาแนวเถรวาทกำลังมีอิทธิพลสูงในประเทศจีนและในการต่อมาพุทธศาสนานิกายนี้ก็ได้เผยแพร่ไปยังญี่ปุ่นนะครับ พุทธศาสนานิกายชาหรือเซนใน ได้ปักหลักอย่างมั่นคงในญี่ปุ่น ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าอาจารย์คนแรกที่ก่อตั้งนิกายนี้ในญี่ปุ่นคือท่านเออิชิโอไซ แล้วคริสตศตวรรษที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ถึงหนึ่ง สองร้อยสิบห้าซึ่งท่านเป็นผู้ตั้งสำนักศึกษาแห่งนี้ขึ้นในประเทศญี่ปุ่นครับ เอาละครับผมก็ได้ พูดมา เกริ่นนะครับทั้งเกริ่นทั้งมีเนื้อหาสาระ ทั้งข้อมูลนะครับ ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะนะครับทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังนะครับ เพื่อความเข้าใจถึงความเป็นมาของชาวพุทธแบบเซนนะครับที่ได้พัฒนาการเรื่อยมานะครับ ซึ่ง ศาสนาเซนพุทธศาสนานิกายเซนหรือทยานะฌานเนี่ยได้ไปเจริญรุ่งเรืองที่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลังจากท่านนายกเว่ยหลางดับขันหรือนิพพานแล้วสภาวะ การแห่งพุทธศาสนาทยานะฌานในยุคต่อมาในประเทศจีนนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงบางประการนั่นก็คือมีการยุติการสืบทอดตำแหน่งพระสังฆนายกและเลิกการรับช่วงผ้ากาสาวพัสนะครับ ทีนี้ก็ขอกล่าวถึงประวัตินะครับ โดยโดยคร่าวๆนะครับ ก่อนจะถึงจะพูดถึง ความเป็นมาความเป็นไปของพุทธศาสนานิกายนี้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอ เอ่อ จบนะครับ สำหรับ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนนะครับ ซึ่งก็ ในตอนต่อไปเนี่ย นะครับคือตอนที่วันนี้ก็คือตอนที่สาม ตอนต่อไปก็เป็นตอนที่สี่ก็ได้กล่าวจะได้กล่าวถึง ลัทธิคำหลักธรรมคำสอนนะครับของนิกายนี้ ที่ชาวญี่ปุ่นที่หยิบฉวยไปและเผยแพร่ในญี่ปุ่นและเจริญรุ่งเรืองที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาผมก็อยากจะขอยุตินะครับ การพูดถึงหลัก พูดถึง วิถีแห่งหลักธรรมคำสอนเซนในตอนที่สามนะครับคือตอนนี้เป็นตอนที่สาม วงเล็บสามนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านใดที่ฟังแล้ว เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเกิดข้อสงสัยหรือไม่สงสัยก็ตาม นะครับจะโทรศัพท์มาคุยมาสนทนาธรรมหรือมาแลกเปลี่ยนทัศนะอะไรกันก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นคำถาม ที่อยู่ในหนังสือที่อ่านมาแล้วหรือที่ฟังผมพูดนะครับไม่ห้ามห้ามไม่เอาเรื่องนอกเรื่องเรื่องอื่นมาถามเพราะผมก็ตอบไม่ได้ถ้าตอบก็ใช้คิดปรุงแต่งพูดไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปว่า ท่านผู้ใดต้องการ สนทนาหรือ คุยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ พุทธประวัติหรือ นิกาย ชาหรือทยานะนะครับและการเผยแพร่ธรรมการสืบทอดธรรมหรือหลักธรรมคำสอนอะไรก็ตามนะครับท่านที่อยากประสงค์อยากจะเข้าใจ อยากจะรู้รายละเอียดนะครับผมก็ยินดีที่จะตอบให้เท่าที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติมานะครับเอาละครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านผู้ฟังจะติดต่อ หมายเลขนะครับศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้าและก็ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้านะครับ ครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ นะครับพบกันใหม่ ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ